สวัสดีค่ะ มาพอกันนี้แล้วกับแม่ย่าพาแซ่บแซ่บอยู่ใสแซ่บอยู่ร้านสามพี่น้องบางแสนสองอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นหม่องเก่าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศ เดี๋ยวมึงทางหลังทางหลังสิเป็นหาดเป็นไส้หาดเป็นน้ำเด้อพี่น้อง แพแม่ยาสีสมๆอยู่ทางหลังนั่น นั่นสีสมๆสีล่ำนั่นเออนั่นล่ะนั่นล่ะแพร้านสามพี่น้อง มา บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเฮา พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศทุกประเทศทั่วโลกเด้อพี่น้องเด้อ ลูกไผ่ลูกชายลูกสาวลูกเขยพ่อดองแม่ดองยายอ้ายน้องนุ่งลูกหลานหมดสุผู้สุคนเด้อ อืม มื้อนี้แม่ยาได้ปลาราดพริก ได้ปลานิลราดพริกสามตัว ผักก็มี บักแตง กรอบๆหวานๆ กะหล่ำ ใบโหระพาก็งาม อัน เป็นมืดๆ บรรยากาศมืดๆ ฝนบ่ตกดอกพี่น้องแต่ว่าหั้งมืด มึงดู คลิปแม่ยาเป็นแบบใด มืดแห้งบ่ อืม อืม เรียกว่าสิกินข้าว ว่าสิกินข้าวกับปลาราดพริก ส่งอิ่ม <laughs> พี่น้อง รสชาติแซ่บอีหลี รสชาติปลาราดพริกเนี่ย มันจะเป็นปลาสามรสเนาะพี่น้องเนาะ อืม มันจะเป็นปลาสามรส มื้อนี้พาพี่น้องมานั่งกินอยู่ เปลี่ยนบรรยากาศ เดี๋ยวลงไปทางใต้ ทางใต้คือบรรยากาศเขื่อนอุบลรัตน์เด้อพี่น้อง อัน ยามที่บ่มี ลูกค้า ตอนนี้ ห้าโมงแลงแล้วจ้า ลูกค้าเพิ่นกลับเมื่อแล้วออกเมื่อแล้วแม่ยาก็เลยลงมานั่งกินได้ หากปกติเนี่ยลงมานั่งกินที่บ่ได้เด้พี่น้อง ลงมานั่งกินจังซี่บ่ได้ เด็กน้อยลูกหลานเขาขี่ รถไก่ทางมาเขาเห็นแม่ยาถ่ายคลิปเขาเลยอยากหัว ปลาราดพริก เมนูที่ขายดีอีกเมนูหนึ่ง ของร้านสามพี่น้องจ้ะ อืม ทั้งแจ้งทั้งมืดเด้อพี่น้องเด้ออุตส่าห์มึงให้แม่ยานี่เด้อ อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะ สามตัว คลิปนี้กินฟ้าวบ่ได้ ย่านก้าง <laughs> คลิปนี้ย่านก้าง ทั้งมือทั้งแกงพี่น้องเอ้ย ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ย่าพาแซ่บ ตั้งแต่ต้นจนจบคลิปอย่าลืมกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ย่าพาแซ่บนำแน่เด้อค่ะเด้อเพราะให้มีกำลังใจ ให้คลิปต่อๆไปจ้า อันใดบ่ดีบ่งามกะกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ คลิปนี้อิ่มแล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ